โอ้โหมาชมเฟิร์นสวยๆไม้โชว์ใบฮะที่ร้านคุณกิ๊กฮะนะ วันนี้ ฝนตกเยอะแยะ <laughs> ตกตลอดนะ
ไอ้สบายนา
นะเลยได้มาช้าหน่อยนะก็มีเฟิร์นสวยๆนะ
อ่าแล้วไม้จามเรา
รวมทั้งเฟิร์นแคระด้วยนะ เนี่ย
ไม้จามหกกรัมไม่เอา
ไม้โชว์ใบสวยๆเลย
อ่าโอเคโอเคโอเคเพราะ อ่าโอเคแล้ว
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ อ่ามาดูเฟิร์นกันมั่งฮะนะไม้โชว์ใบกันสวยๆนะที่ร้านคุณกิ๊กวันนี้ตลาดนัดลุยฝนนะนะ ฝนมาแรงเลย ลูกค้าพอฝนซาก็เริ่มมากันนะ นี่ก็เฟิร์นสวยๆตรงนี้นะอันนี้ชื่อว่านะ
โอซาก้าค่ะ
โอซาก้านะขายอยู่กระถางเท่าไหร่
ร้อยแปดสิบค่ะ
ร้อยแปดสิบนะ อีกอันหนึ่งตัวนี้โชว์ใบอันดามัน
อันดามันค่ะ หนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาทนะ เนี่ยก็มาดูไม้ตระกูลโชว์ใบกันอีกนะอันนี้คือ
ละอองดาว
ละอองดาวนะ
แปดสิบบาทจ้ะ
แปดสิบบาทนะอันนี้ก็ละอองดาวเหมือนกันใช่ไหมแต่มัน
ใช่ค่ะแต่คนละสีค่ะ
สีขาวโอ้เป็นไม้ด่างสวยนะเนี่ย แปดสิบบาท นะ นี่แล้วก็ เฟิร์นสีสวยนี่เป็นเฟิร์นแคระนะ กระถางละ หกสิบบาท นี่ฮะไม้โชว์ใบสวยๆนะก็ถือว่าเป็นไม้ตั้งโต๊ะไม้ปลูกในห้องน้ำอะไรเนี่ยสวยๆได้เลยฮะเนี่ยสวยงามฮะเนี่ยที่ร้านคุณกิ๊กนะ สนใจก็ แวะมาทักมานะใครที่อยากจะให้ส่งออนไลน์ก็ทักมาได้เลยฮะนะ เดี๋ยวน้าเล็กให้เบอร์ไป ติดต่อ เนี่ย
เอ่อแล้วที่เหลือหกกรัมนี่ใช่ไม้สูงไม้เป็นบล็อกอ่ะ
เนี่ย สวยๆทั้งนั้นเลยฮะนะ
ใช่เป็นบล็อกไหมคะ
อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องจิตในสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผมสวัสดีครับ